ที่เก็บตัวที่กาตาร์หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
สรุปโดยภาพรวม
ภาพรวม
ที่มาเก็บตัวที่กาตาร์นะครับ ก็เรา เห็นพัฒนาการของเด็กก็คือ ปรับตัวได้เร็ว นะครับ ถ้าเราไม่ได้มาเนี่ยแน่นอนจะมีผลในเรื่องของการหายใจ แต่เท่าที่เราดูการซ้อม 3-4 วัน แล้วก็มีอุ่นเครื่อง เด็กทุกคนก็วิ่งได้แบบฟรีมากขึ้น แล้วก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะโอเค นะครับ แล้วก็การพักผ่อนหลับนอน แล้วก็เรื่องการปรับเวลา ตอนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว ทุกคนสามารถทำตามระบบนะตามเวลาของ ที่อยู่ที่นี่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ในเรื่องของเกมเท่านั้นที่เรา อยาก เรียกว่าถึงวันแข่งเร็วๆ เพราะว่า ทุกคนก็รู้นะครับว่าทุกคนก็มีความกระหายอยากที่จะลง แน่นอนการเก็บตัวครั้งนี้ เราสมบูรณ์ นะ 100% นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายว่าคู่ต่อสู้จะไม่สมบูรณ์ อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยด้วยเลเวลด้วยมาตรฐานเนี่ย เราต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้ เขาดีกว่าเราอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้สู้และต่อกรกับเขาได้สนุก ใช่ฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยพอรอบนี้ปุ๊บทุกคนก็ล้างหมด ก็จะทำให้เด็กจะเล่นได้แบบไม่มีความกังวลนะครับ แต่ถึงไม่ได้ล้างจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถทดแทนกันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้ามีการล้างนะครับ